สวัสดีครับ สาวยโสธร Channel ตอนนี้ขึ้นเสาแล้วครับ ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วสร้างผ้านตั้งเสาแล้วเสาจักต้นวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบเจ็ดสิบแปดต้น
โอ้ยบ่มันจะสบายแหละ
เฮ็ดไปทีละหน่อยครับผมเฮ็ดไปทีละหน่อยบ่ได้บ่ได้เฝ้านะครับเฮ็ดสามสี่เดือนเฮ็ดนะครับเก็บเงินเก็บทองเฮ็ดไปบ่ได้เฮ็ดบาดเดียวแล้วบ่ได้เฝ้าครับผมสร้างครับแถวบ้านนอกเนาะเป็นสามัคคีกันนะครับจ้างเพิ่นมาเฮ็ด
ตัวใครครับ
เอาเสาลงแล้วสี่เมตรก็กว้างเติบเลยครับมันบ่กว้างกว้างเติบที่แรกว่าเสียวห้องสามเมตรห้าสิบบัดนี้ก็เลยเอาสี่เมตรแต่ว่าอีกสองห้องพุ่นอีกห้องละสามเมตรห้าสิบห้องโถงก็สี่เมตรห้องโถงก็สิน้อยพุ่นนะผมว่าห้องโถงก็สิน้อยอ๋อโอ้
ไปเลยเด้อ
เอาละ
โอ้ใครเล่นกระเม็ดสารวัตรเบิดแล้วคนหลายต้นหมุนหมุน
อันนี้เสาอยู่ทางพุทธอันนี้เป็นพังครับพังเป็นไม้เพิ่นตีไว้เป็นพังเอาอีกเสาหนึ่งครับผมเอาหนึ่งสองสามโอ้ผู้หนึ่งก็ดันไว้บันเอาเอาโอเค
ไม่ธรรมดาครับเรา
โอ้ตัวนี้ครับตัวนี้โอ้อีกนี่นั่น
หมุนเดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนหมุน
เฮ้ยไหวแล้วท่าน
หมุนหมุน
ไม่ไม่ห้องริมเขานี่เฮ้ยผู้เอาเฮ้ยหำเดียวเด้อปัญหาเนี่ยหาถุงหินวัน
เนาะพวกนี้เกี้ยนดีครับ
เตานี่หมดแล้วนี่ ไปห่วงไม่ได้ใส่เลยโคตร
ไปแล้ววะ โอ้ยไปแล้วคนบ้านไกลนะ ไปแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย เสาใกล้จะแล้วแล้ว
สวยๆคุณดอกคนมาแท่นปัญหามันไปแล้ว
ไปแล้วผมจะหา
ไปแล้ว
เอาละ
ว่าง
เอา
เขาบอกว่าไม่ได้สามเช้า
ราคา
ตัวแค่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ว่า
ว่าจะสามเช้าจะได้เขาขึ้นมานี่
มันสวยแล้วบ้าน เพี้ยนอะไรตัว
มันคือพ่องน้องๆ
สองสาม สี่ห้าต้นเอง มันน้อย เอาถ้าใครไม่ได้ยกเสาไม่ได้ถูกหวยเด้อปีนี้ ไปบ้านลูกเก๋อ เออ
โอ้ยจะได้ยกตัวกันดิ
เอาเหลี่ยมไป
เอา
ตัวนี้พอเป็นยังอะไร ตัวตัวนี้มันไม่ได้ก่อมันเป็นเสาโชว์
แม่น
เออพอเป็นยัง
ไปไป เลี้ยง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 จับไป
มันจะต้องก่อหุ้มเป็นเสาโชว์
ใหญ่มาก่ออยู่
ตัวนี้กับแป๊บลงทาง
คุณห้องตัวมันจะมาดัง
หันโลกเท่าไหร่จะว่า
หัวก้อนบิน
นี่มันอะไร เอ้ยลุงสมครับไอ้ตัวนี้ระดับมันบ่ได้
มันปูนเบิดก้อนครับ ปูนเบิดก้อนเลย เยี่ยทางกัน มันยกเลยมันยก
ตีแบบ
ไป
ขยับเข้าไปได้ไหมล่ะขยับเข้าไปนะ
กูยังเขาอีกไงวะป๊า
แบนแบนแบนใต้แบนเออ อาไม้มาเด้อต้นนี้ต้อง เดี๋ยวพูดต้นนั้นก็แข็งนะ
ผมจะเอาไว้อีกแล้ว
ระวังระวังเอวระวังเอว ลง
เอาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ลุงนี้ผิดขนาดเลย
ได้ของดีเนาะ
เอา
เขาจะเต้า
เอาอยู่
ทำทายทำทายเห็นว่าซื่อๆหรอก
เอายังหรอ
ต้นปอน ใบทม นี่ว่าใบทมมั้ง
อ่ะเอารอด
ตรงเลยดิ
จะปล่อย
ใบทมมั้ง จะไม่บงอะไรกินใบทม เห็นป่ะ จะไม่บงอะไรกินใบทม
บอกไม่ต้องหมดตอนตอนนี้มันไอ้เสาโท
เอาหินเขาเนี่ยหินแต่ตั้งไว้ก่อนตรงข้างมีไรทำไปเลยทำไป
ดึงดึงไปหน้า
นี่มันหมดเบิด
มาที่ว่าล่ะปูนเบิด เขาบ่ทันมาส่งเลยอยู่ที่สุด
ไปหมดแรงแล้ว
เอาหนึ่งสองสาม
ยังหรอ
เราจะมาอีกนะ
ไม่ไหวแล้วเขากินแล้ว เอาเดินครับ ไม่ไหวหลายปานไหน
นี่ตอนนั้น
เอาเอาดิก้อยเด้อนี่ ขนาดนิ้วก้อยเลยนะ
ก้อนผสมกับเดียว
เอา
ไม่ยังให้ได้มันหนัก บ้าบ้า
หนึ่งสองสาม
ไม่มีบ้าหรอก
ว่าล้านว่าหกล้านเรื่องอีก
ฮะ เก้านาทีแล้ว
เก้านาทีแล้วอีกสองนาที
มันจะหยุดเหรอ
จะทำคลิปสิบนาที
เฮ้ยเบ้าของไฟนี่พี่พี่นานี่
น้ำหวานดังละเดี๋ยวนี้พ่อซื้อซ้ำ
ออกปั๊บผมว่าขายพ่อล้านดอก ดอนเบิด
ใส่ใส่ครับพี่
เฮ้ย
โอ้ย
ไทยเปล่า
เนี่ยโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปครับ สวัสดีครับ